กับท่านครับปีนี้เรียกว่ารัฐบาลผ่อนคลายหลายมาตรการแต่ว่ายังคงเข้มในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพยังไงดีฮะให้มันสมดุลกันไปสงกรานต์ก็ได้ฉลองสุขภาพก็ต้องดูเรื่องของเจ็บตายช่วงของเทศกาลนี้ก็ต้องน้อยลงด้วยกระทรวงมหาดไทยมีแผนการไงบ้างครับในเรื่องของเทศกาลแห่งความสุขสงกรานต์แบบนี้ฮะท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะบริหารด้วยความยากลำบากนะครับที่จะก่อให้เกิดความสมดุลระหว่าง การดูแลภาคเศรษฐกิจของประเทศกับการดูแลเรื่องสาธารณสุขของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น การที่จะทำให้สองเรื่องนี้มีความสมดุลกันเนี่ยก็ต้องใช้อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณวิรศักดิ์ได้บอกแล้วว่าสองปีมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้การไม่ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการที่จะไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปอยู่กับครอบครัวต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเมื่อปีนี้เราเปิดให้สัญจรได้ผ่อนเรียกว่าผ่อนผ่อนคลายความเข้มข้นลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในการที่จะต้องเอ่อยังคงต้องมีความระมัดระวังเหมือนเดิมคือหนึ่งเนี่ยรัฐบาลพยายามขอให้ทุกคนได้รับวัคซีน ให้ได้ครบตามตามจำนวนนะครับ สองแม้ว่ารับวัคซีนแล้วก็ไม่ใช่ว่าบอกว่าการที่ทุกคนได้รับวัคซีนตาม โดสแล้วครบถ้วนแล้วเนี่ยจะไม่ติดโรคโควิดไม่ใช่ เรายังต้องรักษาระยะห่าง เรายังต้อง ใช้หน้ากากอนามัย เรายังต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ นะครับ พร้อมๆกับวัด เอ ที เค ตามที่สะดวกนะฮะตามเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยังต้องปฏิบัติต่อเนื่องแต่ว่าการเดินทางสัญจรเองในการที่จะเดินทางออกไปต่างจังหวัดไป พักผ่อนหรือว่าไปอยู่กับครอบครัว ช่วงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังกระทรวงมหาดไทยใช้ด่านโควิดกับด่านความปลอดภัยทางถนนบูรณาการกันนะครับในการที่จะแจ้งเตือนในการที่จะคอยเอ่อให้ระมัดระวังเพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย เวลามีเทศกาลสำคัญสำคัญเราเจออยู่สองสามเรื่องฮะเรื่องหลัก
ครับ
คือหนึ่ง ดื่มแล้วขับก็คือเมาแล้วขับนั่นเอง
ฮะ
สองเอ่อขับรถเร็วกว่ากฎหมายกำหนด ขับรถเร็วสามเอ่อ ไม่สวมหมวกนิรภัยหรือไม่สวมหมวกกันน็อกสี่ไม่คาด
ฮะ
safety belt ก็คือไม่คาดเข็มขัด เพราะฉะนั้น สามสี่ อย่างนี้ยังเป็นยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บบนท้องถนนยังมากอยู่เพราะฉะนั้นกระทรวงมหาดไทยเองก็ในฐานะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นฝ่ายเลขาของ คณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนนะครับหรือว่าศูนย์ความปลอดภัยทางถนนทั้งระดับชาติระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองท้องถิ่น ก็ได้มีการประชุมร่วมกันตลอดมาหวังว่าจะเห็นตัวเลขลดลง